มีใครมาเต็มบ้านในโพธิเลยนะคะ
ดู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 หลาน
นี่มาดูเด้อ FC นี่
อ้าว
ดูเด็กๆนะคะ
อ่า
แล้วขอขอ
ญาติญาติๆมาจากไหนคะนาย
เด็กๆโอ้ คึกคักไปหมดค่ะญาติมาญาติมา
จะพานายไปไหนจะพาไปซื้อรถเหรอ
ตอนแรก
ฮะ
ผมคิดว่า
จะไปซื้อรถเหรอ
เขาเขาก็จะมาบ้านลุงนี่แหละเขาก็ดูใน YouTube เขาก็อยากมา
อ๋อ อ๋อ
เออ
อืม
ตอนนี้มาก็ไม่มีอะไร นึกว่าเขาจะซื้อของกินมา
โอ้
เออ
ก็ต้องมากินกันอยู่นี่แหละเนาะ
อ้าว
ที่ไหนได้ไม่ได้ซื้ออะไรมา เราก็เลยจะจะไม่ต้องหาข้าวนะท่านปลาซอครับผม
ไม่เป็นไร
นะ
มีไข่ก็ทอดไข่
อ่าทอดไข่
คนเดียว
เออ
มากันเยอะ
เอา
มีไข่ก็ทอดไข่
มีไข่ก็กินไข่อ๋อ
อ่า
อื ม
นั่งหน้านั่งหลังมาเต็มนะ
เอ่อเอะจะกึมมีข้าวหรือยัง
มาเต็มคันรถเลยนะคะ
อ่า ข้าวมีแล้วกับข้าวมีไข่อ่าทอดไข่ไป
อืม
เอาพ่อกับแม่บ่ได้มานำเนาะ
นี่ไงแม่
พ่อพ่อน่าจะอยู่บ้านเพราะไม่มีใครอยู่บ้านเด้
นี่แม่
แล้วไปดูรถเลย
มากันหมดไม่ได้เลย
นี่แม่ไงแต่พ่อไม่ได้มาเด้
หรือเปล่านาย
ฮะ
ไปดูรถเลยเหรอ
นี่แม่นายนั่น
ไม่ไม่ได้จะไปดูรถเขามาเที่ยวที่นี่
ตอนแรกว่าจะไปดูรถไม่ใช่เหรอ
จะไปยังไงล่ะ
อืม
ยังไม่ได้ไป
อ๋อ ยังไม่ไปเนาะ
ครับผมแต่อยากจะไปอยู่แต่ว่าคนมาเที่ยวก่อน
โอ้อาลงอาลงน้ำเปรี้ยว
เนี่ยข้างในห้องแอร์ถ้าอยากอย่างนี้เปิดแอร์ไว้อยู่
ลูกทำไม่อะไรกันไหน
อัดนะเดียกันจะน้อยที่กันเจียววะอยู่กับเดียก็หล่นนะ
เออเรียกคนนะเท่า FC มาจากกรุงเทพ FC ลุงพลจะไปหาลุงพลอยู่
อ๋อ นี่ FC ลุงพลใช่ไหมนะคะนี่
อืม
อ๋อ มาจากกรุงเทพ
ครับผม
แล้วจะไปหาลุงพลอยู่
อืม
ไม่ใช่ลุงไปไปธุระหรือเปล่าลุงยังอยู่หรือเปล่า
อยู่อยู่
อ๋อลุงอยู่
พญานาคยังเออ
อ้าวสองคนให้ทำมาหากินมั่งเถอะ
เอ อ
เดี๋ยว
นี่นะ ก็ครอบครัวมานะพี่น้องเอ๋ยตอนแรกว่าจะกลับบ้านวันนี้ แต่เขา
เอาอีกแปดไลฟ์ยายจะลงไลฟ์แล้วค่ะ FC จ๋าอีกแปดไลฟ์ยายจะลงไลฟ์แล้วนะคะ
โอเคนะคะ นี่ก็เป็นญาติของแอดไนโก
เพราะว่ามันหนึ่งชั่วโมงยี่สิบเจ็ดแล้วนะคะ อีกแปดไลฟ์นะคะ ยายก็จะลงไลฟ์นะคะย่านายโพธิมาเนาะเขาจะพานายเอ่อมารดน้ำบ่
จะนอนได้หรอก็มากันหลายคน
นะไปยืนทางนู้นมาโดนบ้านเขานายไปยืนทางนู้นโดนบ้านเขานายไปดูฝั่งนู้น
นะ ฮะ
ไปยืนทางนู้นโดนบ้านเขา
โดนบ้านเขา
นู่น
โอ้มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นหยังแบบ
เอา งง
บ่
นี้น่ะ
เขายืนตรงโน้นโดนบ้านเขา
โอเค
คอยงงคอยยืนอยู่ตรงนี้คอยก็จะตายกันนะ
กล้องย้ายเด้ย่องย้ายโดนบ้านเขา
ฮะอ๋อ ยาวก็อย่าไปมุมนั่นสิล่ะ
ก็นี่แหละจังไห้ไปมุมนี่เออจังสี่แหละแมนถูกต้องอุ้ยโอเคเด้อยายจะลงไลฟ์แล้วนะคะเออเพราะว่ามันหนึ่งชั่วโมงแล้ว
ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นใครมาบ้านแอดไนนะคะปกติ
เออ
ไม่ค่อยเห็นมีใครมาบ้านแอดไนเขาก็จะอยู่แบบวังเวงเวิร์นเวิร์
เสืออยู่หรือเปล่าเสือเสือเปลี่ยนหัวข้อด้วยเด้อ
ส่วนมากก็จะวิ่งไปถ่ายคลิป
ญาติเอ็ดนายมาเต็มบ้านเลย
พอมีเรื่องราวอะไรก็จะวิ่งไปถ่ายคลิป แต่วันนี้รู้สึกว่าญาติจะมานะคะ เต็มบ้านเลย
ญาติญาติในโพธิมาเปลี่ยนหัวข้อเลย นะสั่งหมูกระทะยี่สิบชุดเหรอวะสั้น
ทางนั้นก็เยอะนะคะ
นะครับ
แอดแอนเข้าใจแล้วว่าทำไมแอดไหนถึงบอกว่าญาติเยอะ
ถึงถึงสร้างบ้าน
เข้าใจหรือยังทำไมถึงทำบ้านใหญ่
เออตอนนี้
เออ
ตอนนี้เข้าใจแล้ว
ๆเออ
แม่หนูเข้าใจแล้วแม่
ใจแล้ว
ยังยังอีกสองกลับไปนี่ไม่มีที่นอน
ไม่มีที่นอนจริงๆนะ
อืม
บ้านผมน่ะ เพราะว่าบ้านหลังหลังใหม่ยังไม่เสร็จไง
กำลังเดินทางมาอีกสอง
อันนี้แม่นายบอก
อืมใช่แม่ในแม่ใน
เดินทางมาอีกสองคันรถใช่ไหมครับเนี่ย
ททำไมเสียงเหมือนแดจะเอ้ยแดจะกึมไม่ใช่แม่แดจะกึมเหรอ
ครับผม อันนี้คือคนในครอบครัวทั้งหมดนะไม่อยากจะเชื่อเลย
หึ เสียงเหมือนเออ
ครอบครัวพี่นายนะ
เสียงเหมือนแดจะกึมเหมือนไม่ใช่แม่แดจะกึมบอก
สามครอบครัวใหญ่ๆนะเป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมดเลย
ทวงกันเราเลย
ไหนไหนไหนแม่ไหนคนไหนแม่ไหน
คนที่เอ่อโน่นน่ะนะอายุเยอะๆที่สุดน่ะนะ
อันนี้แม่แดจะกึมใช่ไหมคะนี่ เสียงเหมือนหรือว่าพี่สาว
แม่ได้ยังคือไม่มีตายแล้ว
อันนี้ใครพี่สาวเหรอ
พี่สาวทั้งหมดเลย
เหมือนกันเลยเนาะเหมือนกับแดงกึมเลย เสียงเดียวกันเลย
พี่สาวไง
พี่สาวสวัสดีค่ะ
อืม
พี่สาวแดงจะกึมนะคะ
พี่สาวใน คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม
โอ้ พี่สาวเยอะเนาะ
อืม
ครอบครัวใหญ่บ้านนายโพธิ
เราเป็นครอบครัวของ
อ่าที่เห็นทั้งหมดนี้ไม่ใช่ใครคนอื่นไกลแต่อย่างใด
โอ
คน้ในครอบครัว
อันนี้นี่
เกิดอะไรขึ้นครับ
จะมารับนายบุรีกลับบ้าน
เหลืออีกหนึ่ง
คนไหน
ขอ
ใช่ไหมครับ
คนไหนแม่ไหนครับ
แม่
น้ำน้ำ
คนนี้ค่ะ
คนนี้แม่บอกครับโอ
แม่แม่ของนายโพธิ
นี่นี่
้คืองามแท้
คุณแม่นะฮะ
นี่นะ
โอ้ดีได้แม่นี่
แม่แม่
แม่ไหนแม่ไหน
ใช่ พี่สาวเขาด้วยเนี่ย
อันนี้จะจะมารับนายบุรีกลับบ้านใช่ไหมครับ
ถ้าเขาถ้าเขากลับด้วยนะ
มีพี่สาวสาม
ฮะ
พ่อผมเฮ็ดงานแม่แล้วจ้ะ
คนแล้วก็ที่เหลือก็หลานครับ
อ๋อ
หลาน
ไง
แม่ของนายโพธิ
มาอันนี้ก่อน
แม่นายมา
คุณแม่จะเอานายไปอยู่บ้านแล้ว
ครับผม
เอา
แม่มารับจะไปอยู่
เออ มารับนายโบธิกลับ
ไปแล้ว
งานนี้ช่างพงมี
บ้านนะ
มามารับ
เฮ
เกิดอะไรขึ้นครับครับนายครับ
ไปเลี้ยงหมูกระทะ
มีเฮครับงานนี้
เกิดอะไรขึ้นกับนายโพธิครับ
เออ
มีเฮครับผม
นี่
เอาให้เราเบิดตูเลยนะครับ
อ่า
ครับผม
เอาเอาเอาแกกลับไปสักสามเดือนนะคะ
อันนี้เลยแม่เป็นไงครับแม่เข่าเลยยัง
โอ
โอ้ย้ว่าว่าเทาว่าเทา
ยัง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 
สวยอยู่
นี
แม่คือจังว่าเทาแม่คืองานแท้นี่แม่มาหาลุงพลมาครับคิดคิด
่
จ้า
ฮอดบ่
มาหาใน
เออ
แกอยากแกยังมานานเลยได้แกอยากมา
ด้วย
คุณแม่อยู่ที่ไหนครับ
บ้าน
อืม
เนี่ยตอนนี้
อยู่พุทธินั่นนะ
อยู่
อยู่สกลนครบ้านโพธิ
อ๋อนี่คือฉายาของนายโพธิอ๋อ
อืม
ครับผม อ๋อคือ
นี่คือฉายาของนายโพธิ
ครับผม
นายโพธิ
ชื่อหมู่บ้านครับ
อันนี้อันนี้ลูกสาว
อันนี้พี่พี่นาย
หมู่บ้านน่ะในโพธิ
พี่ของในนั่นก็พี่ของ
พี่คนโต
พี่โต
ในนั่นก็พี่ของใน
ใช่หมดเนี่ยสองคนสามคนเนี่ยพี่
สองคน นี่เคย
หลาน
นี่พี่เอ๋ย
อ๋อครับ
อันนี้เคยลูก
พี่สาวสามคน
ครับ
โอ้ตระกูลใหญ่มากครับพี่ครับ
เหลืออีกยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีก
เหลือ
ยัง
เด็กๆมีหลานเหลืออีกกำลัง
เหลือน้องอีก
โอ้
เดินทางมา
โอ้โหกำลังเดินทาง
อันอันเฮือนเฮ็ดอยู่หันสิพ่อกันอยู่อะน่ะ
บ่พอ
บอยว่าครับผม
ว่าให้มาสร้างว่า
มา
บ้าได้เจ้าเลย
มานี่ก็ไม่มีที่นอนแล้ว
เอา
นี่นี่พากันนอนเกลื่อนกันตามอันพื้นบ้านอ่ะนะยังไม่มีห้องนอนอ่ะนะ
มาสร้างว่า
อ่า
ครับ
โอ้อันนี้แม่นายจะมานอนพักค้างคืนเลยเหรอ
มาค้างเมื่อคืนแล้ว
มันก็กลับไปโน่นละ
โอ้มาค้างเมื่อคืนแล้ว
จะมาลาลุง
เอาเหรอ
จะเอานายพะเอานายกลับบ้าน
เอาเฮ้ย
โอ้
ทำตัวไม่ดี
เฮ้ย
เออเดี๋ยวนายกลับ
เฮ้ย
เอาแล้ว
บ้าน
โดนแล้ว
ครับ
เอา
เจ้า
เอาแล้ว
แล้ว เอาแล้ว
ให้กลับบ้าน
ผมดูสีหน้ายังคงเหมือนจะดีใจนิดหน่อย
ดีใจสุดๆเลยนายจะกลับบ้านเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลย
อืม ไม่อยากจะเชื่อ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
เลยนะ
ผมดีใจมาก
ดีใจครับผมจัดไปหนึ่ง
เอ๊ะ
ไม่ต้องโอ้
ทำทำทำไมต้องดีใจช่างพง
จัดไปหนึ่ง
มีคนมีคนพลาดโอกาสด้วยนะ
อ๋อก็ตัดเอ่อ คู่แข่งคู่แข่ง
ตักทุก
โอ้โหตัดคู่แข่งเลยชัดเจนนะไม่อ้อมค้อม
ลูกใครไปใส่คือบ่เห็น กัปตันหาย
หยอกหยอกล้อกันเล่นนะทุกท่าน
เออ กลับบ้านแล้ว โอ้ยพลาดโอกาสอีกแล้ว
นายจะกลับกี่เดือนคะ
อ่า น่าจะกลับประมาณคืนหนึ่งครับผม ไม่ถึงเดือนครับ
หาปีหนึ่ง
ลาแล้วปีหนึ่ง
เจ้าคืน
โอ
โอ้ลาแล้ว
้
แล้ว
โอ้
ปีหนึ่งสุดยอดเลยนะ
ปีหนึ่งเลย
เอาละ
ก็อ่ะ
โอ้ย
ไหนๆก็พ่อกับแม่มาถึงที่แล้ว
นั่งข้างหลังในญาติในทั้งหมดเลยนะนั่น
อ่ะ ไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรกลับบ้านไปเลย
โอ้โห
ญาติทั้งหมดเลย
ไม่อยากจะเชื่อเลยเรารัก
พูดเล่นนะฮะพูดเล่นนะ ก็หยอกล้อกันนะฮะ
ครับผม
อ่าเป็นยังไงครับคุณแม่ มาเห็นบ้านกอกๆแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
มันมันก็เหมือนใน YouTube
เหมือนไหมเหมือนไหม
ดูอยู่นะ
แหม
อ่าครับ
นี่ก็ดู
สายฟาดต้องดูครับแม่นี่เจ๋ว
ดูหน้าแม่
มาใครว่า
เจ๋ว
อืม
โดนใจพี่นาที
สายฟาดสายฟาดเหรอ
คนนี้นี่ช่างพงใช่ไหม
ครับผม
ใช่
ของขึ้นบ่อย
อ้า
ของขึ้นบ่อย
ว
ของขึ้นบ่อย
เพิ่นเพิ่นบูชาสร้างครับผม
ของขึ้นครับผม ขึ้นบ่อยนะ
เพิ่นบูชาสร้างครับผม
คนบูชาช้างให้เขาขึ้น ใช่
ฮะบูชาช้าง
บูชาช้าง
บูชาช้างบูชาช้าง
เอาช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง
ไม่ไม่บูชาเสือบอก
มามาบูชาช้างของขึ้นบ่อย
บอบอ
แม่
ตรงนี้
ช้างช้างเป็นเหตุสังเกตได้
นะคะเดี๋ยวเราไปจอบย่างบนลุงก่อน
ไปจะพาบุกมาหาลุงไป
บุกเลยบอก
ไปบุกเลย
อ่าบุกบุก
ไป
เดี๋ยวลุง
บุก
แม่
ก็บุก
เดี๋ยวลุงก็มา
ฮะ
มันลกมันลกมันไม่มีที่
นรกเหรออ๋อ
อืม
ต้องให้เพิ่น
เดี๋ยวเตเหล็ก
ไป
ส่งตัวแทนไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวลุงออกมานะเดี๋ยวลุงออกมานะครับ
มูดนาไปมูดนะใช่นะมูดแล้วก็มาไปมูด
นี่แค่เล็กน้อยนะครับ
แอดไหน นี่แค่
แม่ครับ
แค่
อันนี้แค่ครึ่งบ้านครับครึ่งบ้าน
อันนี้หนึ่งหนึ่งส่วนสามใช่ไหม
หนึ่งเบอร์สาม
ครับยังยังเหลืออีกอยู่ มีพ่อแล้วก็น้องชายอยู่
ฮะ
โอ้พ่อกับน้องชาย
ยังไม่
พ่อน้อง
อ๋อสรุป
มาครับ
ชาย
มีพี่น้องกี่คน
ห้าครับผม
ห้าคน
นายคนที่อะไร
โอ้
ผมคนที่สามครับ
ที่สาม
คนที่สี่ เอาคนที่สี่โอ้ย
อ้าว
โอ้
ข่อยก็ว่าอยู่ข่อย
ย
อุ้ย
กำลังไล่อยู่ข่อยกำลังขึ้นอยู่
ไปแล้วครับนายผม
เป็นช่างพงบอก
ช่างพงบอกว่าตัดกำลังให้กลับไปเลยลืมเลยเห็นไหม
ไปเลยลืมไปลืมลืมเจ้าของ
ลืม
เออ นึกว่าเป็นคนที่สามลืมนิดหน่อย เออ
คนที่สี่
อ่าคนที่สี่
รู้สึกว่ายังไม่แก่นะนะนาย
ครับผม
แต่ทำไมขี้หลงขี้ลืม
นี่นะ
ก็ประมาณนั้นเลยครับ
อนุญาตมาเยี่ยมเหรอ
มันมาเยี่ยม
ญาติญาตินายมาเที่ยว
มามามานอนค้าง
อยากมาอยากมานานแล้ว
อ๋อ
แม่อยากมานานแล้วแต่ว่ามาเราไม่มีรถพามา
อ๋อ
ครับผม